กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
ตรงเนี้ยนะ
วันนี้พบกับโปเต้ปาปิ
ไม่ลึกเนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย
เฮียเฮียมึงนั่งกับร้อนอยู่ไอ้สัตว์
ยอง แต่
ตรงนู้นอ่ะ
ผมลืมพูดว่าคำว่าแบเกลวันนี้ผมจะมาทำแบบพิเรนอีกรอบนึงนะครับ
อย่าไปเฮียหนามเยอะไม้เยอะ
เดี๋ยวเราจะมากระโดดลังกา
เฮ้ยมึงเช็คก่อนนะเว้ยก่อนโดดอะแถวเนี้ยอาจจะมีไม้ปักก็ได้เป็นมีไม้เสียบอยู่เฮีย
หน้าสายไฟเดี๋ยวเรา คลิป คลิปที่ผมโดดสายไฟอ่ะอันนั้นมันกระจอก
ตรงนู้นน่ะโดดไปไส้แตกเลย
ดูผมดิ
ไม่แตกละคุย
เฮียไม้แหลมปักอยู่เลยไม้เหมือนไม้ไผ่อะ
ไม่จุดก่อนวะ
อันนี้ว่ะ
เฮ้ยเต้มันน้อยเกินไปโอ้
ว่าอันนี้ว่ะ
เอาหน้าลงต้องเอาหน้าลง
ไม่เอา ยาก
เฮ้ยไม่ไกลลอยมันไม่ค่อยลอยอ่ะเฮีย
สวัสดีผมเป็น security คอยดันน้ำให้
นะวะ
security ไอ้เวสอย่าไปจับดิมันอันนี้
Security ว่ายน้ำไม่เป็น
ติดไม่ติด ทำไม security ว่ายน้ำไม่เป็น
นิโน่อะไรลงเฮียถามแค่นี้
มันยังไม่
ไอ้เต้หน้าลงเด้อ
ไม่เอา
ยังร้อน โอ้ อุ่นว่ะไอ้ในเยี่ยมไม่อุ่น
เฮ้ยไฟไหม้หัวน่ะ
เบสอย่าไปอีกนิดนึงดิ
เอาที่หน้าลง
โอ้เหี้ยเหม็นควันชิบหาย
หน้าลง
เฮ้ย
ไปสิ
เฮ้ยหน้าลงเลยเชื่อกู
เฮ้ย ไอ้มึงแล้วโดดธรรมดาก่อนก็ได้
security อยู่นี่แล้ว
ไม่ใช่ดิเสี่ยวแบบมันวุบไปอะ
เร็วเต้มันไหม้หมด
สบอมบับเลยนะสบอมบับอะ
เฮ้ยมันไม่หมดเร็ว
เร็ว
เฮ้ยติงกาเร็ว
มึงกาเลย
ไปสิ
เอาเลยนะ
เออ
เบส
โอ้ยไหม้หมดแล้ว
เร็ว
โอ้ไอ้เหี้ยเต้กูละ
เป็นควายที่ไหนไอ้เหี้ย
เราต้องเอาหน้าลง
เฮ้ยต้าสุดยอด
มันนะ